ทักทายชาว mir 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมมีความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับอาชีพใหม่นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับ อาชีพนี้มีชื่อว่าอาชีพพลหน้าไม้ หลังจากที่ทางทีมงานนะครับได้ทำการปล่อยตัวอย่าง teaser อาชีพพลหน้าไม้ออกมาให้เราได้ดูกันเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับแอบเทใจไปให้น้องคนนี้กันไปหมดแล้วอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยเขาได้ปล่อยภาพทักษะต่างๆของพลหน้าไม้ออกมาให้เราได้ดูกัน ซึ่งก็ดูจะเป็นอาชีพที่ครบองค์จริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นด้านการต่อสู้ ด้านการหลบหลีก หรือแม้แต่ด้านการเอาตัวรอดนะครับสำหรับกำหนดการเข้ามาของอาชีพพลหน้าไม้นะครับ ก็จะเข้ามาให้เราได้เล่นกันในวันที่ สอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณ สอง วันนะ เดี๋ยวคงได้สัมผัสพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นนะครับ ทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเชิงลึกนะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับ เผื่อว่าใครเนี่ยคิดที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพ แน่นอนว่าการจะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มากพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางผู้พัฒนานะครับให้รายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับอาชีพนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ อาชีพพลหน้าไม้เนี่ยเป็นตัวละครสายโจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีระยะไกล ซึ่งก็จะเหมือนกับอาชีพนักเวทกับเซียนเต๋านั่นเองนะครับ แต่ว่าของพลหน้าไม้เนี่ยจะเป็นโจมตีกายภาพเป็นหลัก ในส่วนของอาชีพนักเวทกับเซียนเต๋าเนี่ยจะเป็นโจมตีอาคมนำนะครับ ก็คืออาคมเป็นหลักนั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของข้อที่สอง พลหน้าไม้เนี่ยเป็นอาชีพที่สร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูด้วยใบมีดอันแหลมคม อีกทั้งยังมีความว่องไวโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ นั่นแปลว่าอาชีพนี้เนี่ยจะได้เปรียบในการเก็บเลเวลนะครับ หรือแม้แต่การ พี วี พี คือความหน่วงของเวลาในการออกทักษะของน้องเนี่ยจะมี delay น้อยกว่าทุกๆอาชีพเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างเช่นถ้าเกิดเราเล่นเป็นนักรบหรือว่าพลหอกเนี่ย ถ้าคนเล่นสองอาชีพนี้จะรู้ดีนะครับ เวลาเราออกไป ฟาดฟันศัตรูหรือแม้แต่การออกกระบวนท่าแต่ละอย่างเนี่ย มันจะมี delay ค่อนข้างเยอะนะครับ และข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันต้องเดินเข้าไปประชิดศัตรูเท่านั้นมันถึงจะเริ่มโจมตี แต่ว่ามันก็มีบาง skill นะครับที่สามารถใช้ในระยะไกลได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลยังไงเราก็ต้องเข้าไปประชิดศัตรูอยู่ดีนะ เพื่อเข้าไปสร้างความเสียหายให้มันได้มากขึ้นนั่นเอง หรือแม้แต่อาชีพนักเวทกับเซียนเต๋านะครับ ถึงจะเป็นอาชีพที่โจมตีระยะไกลได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะมี delay ในการออก skill เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่านักเวทกับเซียนเต๋าเนี่ยเวลาปล่อยพลังออกไปเห็นไหม เวลาท่าตีธรรมดานะครับ มันจะเป็นยกแขนขึ้นแล้วก็หมุนตัวยกแขนขึ้นแล้วก็หมุนตัวนะครับ ความ delay ตรงเนี้ยมันช้า นะครับ กว่าจะหมุนตัวไปมานะครับไหนจะยกแขนอีกยกขาอีกนะครับ มันก็เลยทำให้มีช่วงรอยต่อเนี่ยระหว่างการออก skill เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่พอไปเปรียบกับพลหน้าไม้ที่กำลังจะเข้ามานะครับ delay ตรงเนี้ยจะน้อยลงอย่างมากๆเลยครับทุกคน มันจะเป็นการโจมตีแบบรัวๆเลยนะ ในส่วนของพลหน้าไม้นะครับ คือยิงออกไปรัวๆเลย ความหน่วงของเวลาเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ นั่นแปลว่าการปิดม่อนเนี่ยของอาชีพพลหน้าไม้นะครับ มันก็จะทำได้ไวขึ้น หรือแม้แต่การ พี วี พี การทำสงครามนะครับ อาชีพนี้จะได้เปรียบมากๆเลย เพราะว่าไม่ต้องเข้าไปประชิดตัว อยู่ไกลๆก็สามารถโจมตีแบบรัวๆได้เลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ความหน่วงนะครับ มันมันแทบเราจะแทบไม่เห็นความหน่วงของการออกทักษะของน้องเลย เดี๋ยวต้องรอให้คนที่เขาได้สัมผัสของจริงนะมาเล่าประสบการณ์อีกทีนึงนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยยังชอบในอาชีพพลหอกอยู่นะ ต่อมานะครับในส่วนของข้อที่สามนะครับ การโจมตีปกติของพลหน้าไม้เนี่ยจะเป็นลักษณะเส้นตรงครับท่านผู้ชม ตรงนี้คือข้อเสียของน้องนะครับ เพราะว่าจะเสี่ยงที่จะถูกโจมตีจากศัตรูรอบข้างนะครับ คือเวลาศัตรูมันกรูเข้ามานะครับ มันก็จะกรูมาทั้งแนวตรงทั้งขวาบ้างซ้ายบ้างนะครับ บางทีมาข้างหลังบ้าง แต่การโจมตีของน้องมันจะยิงเป็นเส้นตรงเลยครับท่านผู้ชม มันจะไม่ออกเป็นวงกว้างนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อเสียของน้องนะครับ แต่ว่าข้อดีที่มาชดเชยข้อเสียตรงนี้ก็คือการโจมตีเส้นตรงตรงนี้นะครับ จะทะลุทะลวงศัตรูเนี่ยได้ถึงสี่เป้าด้วยกัน ก็คือยิงออกไปนะครับ มันจะทะลุออกไปสี่โดนสี่ตัวที่ยืนในแนวระนาบเดียวกันเลยนะ แล้วมันจะส่งผลดีในเรื่องของการฟาร์มมอนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดตรงไหนที่มันศัตรูอยู่ชุชุมชุมกันอย่างนี้นะครับ เวลาเรายิงออกไป อย่างในห้องฝึกฝนหรือห้องประสบการณ์แบบนี้นะครับ พลหน้าไม้เนี่ยจะเป็นอะไรที่โคตรได้เปรียบนะ คือยิงออกไปแล้วสี่ตัวที่โดนโดนหน้าไม้ตรงนี้มันก็จะวิ่งกรูเข้ามาหาเรานึกออกไหมครับ แปลว่าถ้าเรายิงถ้าเราจะอ่าล่อล่อพวกศัตรูเนี่ยเข้ามากรูเข้ามาหาเรา เราสามารถที่จะบังคับมือได้เลยนะ คือยิงปั้งแล้วก็เบี่ยงซ้ายบ้างเบี่ยงขวาบ้างนะ มันก็จะกรูเข้ามาโดยที่มันก็จะต่างจากพลหอกกับ <laughs> นักรบที่จะต้องวิ่งเข้าไปฟันให้ศัตรูมันวิ่งเข้ามากรูเข้ามาหาเราประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องระวังเลยก็คือตอนที่ม่อนมันกรูเข้ามาหาพลหน้าไม้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะโดนศัตรูตบ <laughs> ตายได้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าไม่ไม่แข็งแกร่งจริง หรือว่าเรากระโดดไปตีม่อนที่มันมีเลเวลสูงๆมากจนเกินไปแบบเนี้ย เวลามันกรูเข้ามาลุมเราอ่ะ เราอาจจะตายได้ง่าย ๆเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของข้อที่สี่นะครับ น้องเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ของ skill ที่ทำให้การโจมตีของศัตรูเนี่ยไม่เป็นผลนะครับ และที่สำคัญยังเพิ่มอัตราติด critical อีกด้วย อ่า ตรงนี้ผมมองว่าโคตรแจ่มอ่ะ ถ้าดูจากภาพนะ ก็จะเห็นว่าตอนศัตรูเนี่ยกรูเข้ามาหาเรา แล้วเราทำการปล่อย skill ที่มีเอฟเฟกต์โฟกัสออกไปนะครับ ไอ้เจ้าเอฟเฟกต์นี้แหละ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเราไม่เป็นผล พูดง่ายๆคืออมตะชั่วขณะนั่นเองครับท่านผู้ชม แล้วจากในภาพเนี่ยนานถึง ยี่สิบเก้า วินาทีเลยนะ โคตรนานนะครับท่านผู้ชม เออ ครึ่งนาทีเลยอ่ะ เป็นอมตะนะครับ คือถ้าเกิดเราเราไปฟาร์มในห้องสมมติผมยกตัวอย่างห้องฝึกฝนละกันนะ เวลาพลหน้าไม้ยิงยิงออกไปทะลุสีเป้าทะลุสีเป้านะครับ แล้วศัตรูกรูเข้ามา จากนั้นใช้ skill ที่มีเอฟเฟกต์โฟกัสนะครับ ศัตรูเหล่านั้นที่กรูเข้ามาจะทำอะไรเราไม่ได้เป็นเวลา ยี่สิบเก้า วินาที อันนี้ผมไม่รู้ว่า skill ขั้นขั้นสูงสุดไหม ก็ต้องรอรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็น skill ขั้นสูงสุดนะ คือมันแสดงผลค่อนข้างโอเวอร์เลยนะครับ เป็นอมตะ ยี่สิบเก้า วินาทีเนี่ย แล้วการโจมตีตรงนี้นะครับ จะทำมีโอกาสทำให้ติด critical เนี่ย เยอะมากๆ นอก นอกจากน้องจะโจมตีรัวๆได้แล้วยังติด critical บ่อยอีกด้วยนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์ตรงนี้ เนี่ย อันนี้โคตรดีเลย ผมว่าโคตรแจ่มเลยนะครับ ต่อมานะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยได้เล่าถึงในส่วนของทักษะ skill นะครับ เขาเขาก็หยิบยกมา สาม skill ด้วยกันนะครับ ที่อยากจะนำเสนอจุดเด่นของน้องนั่นเองนะ ในส่วนของทักษะแรกนะครับ ก็จะเป็น skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดอยู่ในสถานะความมืดครับท่านผู้ชม มันก็จะคล้ายๆกับ skill อ่า อะไรอะทำลายล้างของของพลหอก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะ เวลาน้องยิงออกไปนะครับ มันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย ติดเอฟเฟกต์ความมืด และนอกจากศัตรูจะติดความมืดแล้วนะครับ ยังมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ครับท่านผู้ชม แปลว่าถ้าเกิดเราโยน skill นี้ไปนะ นอกจากศัตรูจะมองไม่เห็นเราแล้วนะครับ ยังเคลื่อนที่ไม่ได้อีกด้วย หลังจากหลังจากนี้ไปนะครับ เราสามารถโจมตีใส่มันรัวๆได้เลยนะ เพราะว่านอกจากมันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วมันยังมองไม่เห็นอีกนะครับ โคตรแจ่มว่ะ ต่อมานะครับในส่วนของทักษะที่สองนะครับ ที่ทางทีมงานเนี่ยอยากนำเสนอเรานะครับ ผมว่าโคตรโกงอ่ะทักษะนี้นะครับ มันยังไม่มีอาชีพไหนที่มีเลยนะ ทักษะนี้นะครับ มันก็คือ skill อำพรางตัวดีๆนี่เอง เอาไว้ใช้หลบ <laughs> หลบใครที่ประกาศสงครามกับเราก็ใช้ได้ดีเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่จอนะครับ <laughs> เป็นวิชานินจากันเลยทีเดียว คือหลังจากเราใช้ skill อำพรางตัวนะครับ เราจะอยู่ในสถานะล่องหนนะครับท่านผู้ชม แต่ skill เนี้ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเราเปิด auto ตี auto ไว้นะครับ มันจะถูกปิดโดยอัตโนมัติ เราต้องบังคับมือนะครับ หลังจากเราใช้ skill นี้ แล้วถ้าเป็น monster ทั่วไปเนี่ย พอเรากด skill อำพรางตัวปุ๊บ monster ที่กำลังกรูเข้ามาตีเราอยู่จะถูก reset อัตโนมัติครับท่านผู้ชม reset ในที่นี้หมายถึงว่ามันจะกลับไปยืนตำแหน่งของมันตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เออ โคตรแจ่มอ่ะ แล้วผมมองว่านะครับ skill ไอ้อำพรางตัวเนี่ย นึกออกไหมครับ ถ้าเกิดเราไปทำสงคราม clan อ่ะ คือส่วนมาก clan ที่ไปปกป้องเสาหินเนี่ย เขาจะมากันไว้ตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอาชีพพลหน้าไม้เนี่ยสามารถล่องหนฟึบฟับเข้าไปได้นะ แต่ว่าไอ้ล่องหนตรงเนี้ยมันจะอยู่แค่ ห้า วินาทีนะครับ อันนี้คือ skill ขั้นที่ สิบ นะ อยู่ ห้า วินาที แปลว่าถ้าเกิดพลหน้าไม้เนี่ยจะแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างเต็มที่นะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง up skill ขึ้นไปเป็นระดับสูงๆนะครับ ถึงจะเห็นความสามารถของน้องแบบโคตรแจ่มอะแล้วทักษะนี้นะครับอำพรางตัวเนี่ยหลังจากใช้น้องจะมี speed ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้แบบฟึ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 บเหมือนนินจาเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคอยดูนะครับ ถ้าเกิดคนที่เปลี่ยนอาชีพไปนะครับ แล้วเขามีทุนทรัพย์ในการทำสร้างตัวละครให้มันแบบเก่งๆ perfect นะครับ รอดูความเปลี่ยนแปลงของ อ่า จะว่าไงของ meta ได้เลยนะ เพราะว่าผมมองว่าอาชีพเนี้ยจะเป็นอาชีพที่โคตรโหดนะครับ ถ้าในระดับสูงๆนะ พลหอกกับนักรบเนี่ยอาจจะเทียบไม่ติดเลยนะครับ เพราะน้องอยู่ไกลๆก็สามารถโจมตีได้และเป็นการโจมตีแบบติด critical แถมยังมี skill ที่มีเอฟเฟกต์ที่ทำให้เป็นอมตะอีก มาต่อกันที่ทักษะที่สามนะครับ ที่ผู้พัฒนาเนี่ยอยากจะแนะนำให้เราได้รู้จักกันนะครับ มันเป็น skill ที่ต้องใช้เวลาในการชาร์จพลังนะครับ แล้วก็ยิงออกไป คือมันจะเป็นชาร์จปืนหน้าไม้นะครับ ชาร์จแล้วก็ปล่อยออกไป ช่วงที่ชาร์จเนี่ยมันจะมี delay เยอะกว่าทุกๆอาชีพเลย ข้อเสียของมันนะครับ แต่ข้อดีของมันคือศัตรูไม่สามารถหลบการโจมตีได้นะครับ คือต่อให้ศัตรูหรือแม้แต่คู่ต่อสู้เราเนี่ยมีค่าหลบหลีกเยอะแค่ไหน ค่าหลบหลีกนั้นก็จะถูกลบกลับมาเป็นศูนย์นะครับ ไม่สามารถหลบการโจมตีของ skill นี้ได้เลยนะ แล้วช่วงที่น้องชาร์จพลังนะครับ จะต้านทานการล้มลงแล้วก็สถานะมึนงง การล้มลงเนี่ยก็คือสถานะที่นักรบกับพลหอกมี นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลง แล้วหลังจากนั้นก็เข้าจู่โจมนะครับ แต่ในส่วนของสถานะมึนงงก็จะเป็นในส่วนของนักเวทกับเซียนเต๋านะครับที่ติดสถานะมึนงงเนี่ยด้วย สุดท้ายนะครับผู้พัฒนาเนี่ยได้กล่าวสรุปเกี่ยวกับอาชีพพลหน้าไม้ให้เราได้ฟังกันคร่าวๆประมาณนี้นะ ก็คืออาชีพพลหน้าไม้นะครับ มันก็คือตัวล่อเป้าดีๆนี่เองนะ อย่างเช่นเวลาเราทำสงครามแคลนนะครับ สามารถใช้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวล่อ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ skill อำพรางตัว คือนึกออกไหมครับ เวลาศัตรูเนี่ยโจมตีรุมรุมเข้ามาโจมตีเรานะครับ มันก็จะมีการเล็งเป้ามาที่เราตัวเราคนเดียว เราสามารถที่จะใช้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวล่อได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นกดใช้ skill อำพรางตัวท่านผู้ชม ศัตรูที่กำลังโจมตีเราอยู่ก็จะแบบหาเป้าต่อไปไม่เจอประมาณนี้นะครับ มันก็จะเอ๋อไปสักแป๊บหนึ่ง และการจะพัฒนาอาชีพนี้ให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับจำเป็นที่จะต้องอาศัยความต่อเนื่องของ skill ก็คือว่าผู้เล่นเนี่ยต้องรู้ว่าสถานการณ์ไหนควรใช้ skill อะไรนะครับ และจะต้องใช้คัมภีร์ skill เนี่ยเพื่ออัพเป็นขั้นสูง ถึงจะเห็นความเก่งของอาชีพนี้นะครับ แปลว่าถ้า skill ในระดับต้นๆเนี่ยอาชีพพลหน้าไม้จะไม่โหดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปลี่ยนไปเล่นพลหน้าไม้ ถ้าไม่ใช่สายที่เติมตังจ๋าๆเลยนะครับ ก็อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะ กว่าน้องจะเก่งแบบจริงๆจังๆนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ นะ ถ้าเรายังเป็นผู้เล่นที่เล่นอีกนานนะครับ ก็ยังตอบโจทย์การใช้งานได้ดีทีเดียว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย